เขาบอกว่าเพื่อนยากต้องเห็นใจกันในยามยาก โกเล้งบอกว่าบางคนรู้จักคนทั้งแผ่นดิน แต่เพื่อนร่วมน้ำมิตรสักหนึ่งก็หาไม่ได้นั่นแหละคืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ คนขนาดเพื่อนยังไม่รักและควายที่ไหนมันจะมารักพี่น้องลองคิด แต่ชายผู้นี้ที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรวันนี้เพื่อนของเขาจะมายืนหยัดชัดเจนจะเป็นเพื่อนจนชั่วนิรันดร์กาลครับ เป็นเพื่อนยากในยามยากท่านแรกเป็นอดีตประธานที่ปรึกษากระทรวงกลาโหมขอเชิญพลเอกจงศักดิ์พนิชกุลครับ ท่านที่สองเป็นอดีตประธานเสประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารอากาศ พลอากาศเอกสุเมธโพมณีครับพี่น้องครับ แล้วก็มีอีกหลายท่านพลตำรวจตรีเลิศศักดิ์วิทยพันธ์อดีตผู้บังคับการจังหวัดพังงาครับ พลตำรวจตรีทวัฒน์บุญเฟื่อง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด พลตำรวจโทสิริชัยมีนคณิต อดีตผู้บัญชาการตรวจสอบภายใน พลตำรวจตรีไพฑูรย์เชิดมณีครับ พลตำรวจตรีจรัญคีตะปัญญาครับ พลตำรวจตรีเกรียงศักดิ์รักษาสัตย์ครับ พันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ครับ พันตำรวจเอกอิทธินันทพฤกษา ไม่ทราบว่าตกหล่นไปบ้างหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะมีตัวแทนเพื่อนของท่านอดีตนายกมาคุยกับพี่น้องว่ายังยืนหยัดชัดเจนอยู่กับเพื่อนยากในยามยากครับพี่น้องครับ ขอเชิญครับ ขอกราบเรียนเชิญท่าน อดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางรองเลขาธิการนายกพลตำรวจโทชัดกุลนิโลกครับขอเชิญครับ
พี่น้องครับ วันนี้ นายสุเทพก็สั่งให้ตำรวจ ทั่วประเทศหน่วยเคลื่อนที่เร็วหน่วยอะไรต่ออะไรมาซ่อนเอาไว้ตามวัดตาม ที่ต่างๆตามศาลาวัด สี่สิบสองกองร้อยห้ามกลับบ้านครับ ผมพานายพลตำรวจ มือเปล่า ซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับชาบัญชาเขา มาให้ลูกน้องเก่ามันยิงครับพี่น้อง นอกจากนั้นยังมีพลเอกพลอากาศเอก พอดีท่านมาที่เวทีนี้เพื่อ จะมาทำธุระช่วยเหลือพวกพี่น้องบางอย่าง เลยจึงเชิญขึ้นมาปรากฏตัวกับพี่น้อง ว่า มีนายตำรวจระดับนายพล มาสู้ตายกับพี่น้องด้วยครับ ยังมีอีก แล้วจะมีนายทหารมาอีกไม่ต่ำกว่าสี่ห้าสิบคนครับ ยศนายพลทั้งนั้นล่ะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณบรรดาเพื่อนรักอดีตท่านนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนะครับ อย่างนี้ก็พออบอุ่นใจใช่ไหมพี่น้อง ว่าเพื่อนยากไม่ทิ้งกันในยามยากใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องครับ